สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ผมอยู่ในเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle นะครับ กับ Worldwide part ที่ 2 นะครับ กับ 2 ตู้นะ เป็นตู้ของทั้งอนาคตนะครับ กับโกฮังแขนด้วนอนาคต ซึ่งผมจะเลือกสุ่มแค่ตู้ใดตู้หนึ่งเท่านั้นนะครับ <laughs> เพราะว่าเพชรมีแค่ 450 เองนะครับ part แรกผมก็เปิดไม่ออกนะครับ ขอเลือกตามความชอบก่อนแล้วกันนะครับ ขอสุ่มตู้นี้ก่อน ตู้โกฮัง ถ้าเกิดโกฮังออกไวแล้วเพชรผมเหลือเนี่ย ผมค่อยมาสุ่มตู้นี้นะ โอเค เดี๋ยวมาดูตัวละครตู้โกฮังนะครับ ตู้หลักของเราวันนี้ นี่เลยนะครับ โกฮัง LR นะครับ นี่โกฮัง กดนี่ LR นี่ ผมชอบท่าไม้ตายนะ คือท่าไม้ตายเขาจะมีแบบพิกโกโลกับโกคูโผล่มาข้างหลังด้วยนะแต่ในรูป art เหมือนจะไม่มีนะครับ แต่ในท่ามันมีนะนี่ก็ข้างตู้นะครับ โอเค คูลเลอร์ตัวนี้วัววายปีที่แล้วซุปเปอร์บูตัวนี้ผมยังไม่มีนะ ยาเนมบ้านี้มีแล้วLR คู่นี้ผมยังไม่มี คู่นี้ผมก็ยังไม่มีนะครับอันนี้มีแล้ว โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับข้างตู้ คือเกมเนี้ย ผมเปิดหน้าตู้ไม่ออกคือแบบ จะครึ่งปีแล้วมั้ง นะครับ ตู้ล่าสุดที่ผมเปิดตัวหน้าตู้ออกก็คือโกฮังบีดกับพิโกโลส้มอ่ะไอสองตู้นั้นอ่ะตอนที่เขาเป็นหน้าตู้นะผมเปิดออก แต่เป็นนอกรอบด้วย ตอนอัดคลิปเปิดไม่ออก และหลังจากนั้นผมก็เปิดหน้าตู้ไม่ออกเลยเว้ย เพราะฉะนั้นผมมองว่าตู้นี้ผมจะเปิดออกนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ step แรก30เหรอ ไป มา มากันเพ่นพ่านอีกแล้ว ไป จะออกไหมเนี่ย กดรัวๆเลย ไม่เสียเวลานะครับ พิโกโล โอเค ต่อ50 50อยากได้ท้องฟ้าของซามัสอ่ะ โอ้โห แม่งมาแต่ละตัว หัวจะปวด ผมเปิดตู้นี้ก่อนนะ ถ้าเกิดตู้นี้ออกไวก็เดี๋ยวเข้าไปเปิดตู้ทั้งนะ แต่ถ้าไม่ออกก็คือตู้ทั้งผมคงไม่ได้เปิดนะครับ โอ้โห โอ้โหยากิโรเบ้50นะ รอบต่อไปน่าจะฟรีละนะครับ มา ท้องฟ้าสีเขียวหน่อย เวจิต้ามา เป็นโอโผล่ไหม เอ้ย อันนี้แปลงเป็นเวจิโตะว่ะ เวจิโตะบู ตัวอะไร น่าจะการันตี LR นะครับอันนี้ แต่ไม่รู้ตัวอะไรอ่ะ ยัง ตัวนี้โอ้โห คูลเลอร์เนี่ยข้างตู้อีกแล้ว เนี่ยผมแม่งได้แต่ข้างตู้อ่ะ ผมเล่นเกมนี้มาเนี่ย โอ้โห นั่นแหละ อย่างที่ผมบอกอ่ะ ผมเปิดออกแต่ข้างตู้ แม่งมาแต่ข้างตู้ให้โคตรเบื่อเลย ก็เปิดเส้นทางนะสำหรับคูลเลอร์ จะออกตัวที่ยังไม่มีก็ไม่ได้นะ มากันมั่วอีกแล้ว คืออยากให้เซนโอโผล่มาหรือไม่ก็เป็นฉากของ ซามัส ท้องฟ้า สีเขียวอะไรเงี้ย กดรัวๆครับ ได้ไม่เสียเวลา เกลือจริงๆเลย ต่อไปก็50แล้วนะครับ ทีละ50ละ ไป มาหน่อยเว้ย หน้าตู้เว้ย ยำฉากับทั้งอ่ะ เกลือนะเนี่ยอันเนี้ย โคตรเกลือเลยวะผมเลยกดรัวๆไง แทบไม่ต้องลุ้นน่ะ อ่ะ ไป ออกแต่ข้างตู้ แตกหนึ่งครั้ง ครั้งเดียว โอ้โหทั้งตัวนี้แหละ ดาโก้ด้วย ไม่เกลือจังวะเนี่ย กดรัวๆเลยครับ ไม่มีคงมีเคสอะไรทั้งนั้น <laughs> หรือเราต้องมีเคสดีวะ เฮ้ย ทั้งอุ้มไม้ แต่ก็ไม่ช่วยอะไรหรอก นั่งหนึ่ง สอง สองเท่านั้น เฮ้ย ได้ตัวนี้ยังไม่มี โอเค LR นะครับ แต่ก็เป็น ข้างตู้นะ แต่ก็ยังไม่มีแหละ ก็ได้อยู่ แต่ก็ออกไม่ออกแต่ข้างตู้จริงๆนะเว้ย มันทำไมมันออกแต่ข้างตู้ไหมผมอะแต่ยังไม่มีนะมากดไป รอฟรีละ ขอสูตรหน่อย ขอใช้สูตรหน่อย ก่อนจะ150สุดท้ายแล้วก็ เลิกเปิด <laughs> อ่ะ ขออนุญาตจิ้มที่ตัวหน่อยนะ มาหน่อยมา มา มาหน่อยมาหน่อย ตู้ทั้งคงไม่ได้เปิดนะครับคงไม่เปิดเปิดแค่ตู้นี้แหละตู้โกหัง เดี๋ยวจะดองเพชรยาวๆแล้ว อยากดองให้ได้สัก 2,000 เพชรนะไปเปิดโกคู4อยากรู้ว่าแม่งจะออกไหม <laughs> โอ้โหโอ้โหเกลี้ยง เกลี้ยง150สุดท้ายนะครับก่อนรอบฟรี ไม่ออกจริงๆด้วยว่ะ เหมือนเอาเพชรมาทิ้งเลย ขอกูหน่อยหน้าตู้เนี่ย มา ไป มาหน้าตู้มาโกหังมา ท้องฟ้าเขียว ไม่เขียว มากันมั่วตัวแล้วกัน เฮ้ยแต่แปลงเป็นเวจิโตะ บูไหม ไม่บูด้วยธรรมดาอย่างนี้น่าจะ ตัวธรรมดา ไม่น่าจะ LR นะมั้งเนี่ย ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ เอ้ยแบ็ค LR ตัวนี้ยังไม่มีโอเค แต่ก็ข้างตู้ว่ะ <laughs> แต่แม่งก็เป็นข้างตู้ว่ะแต่ผมก็ยังไม่มีแหละ นะครับ เนี่ยผมได้แต่ข้างตู้เนี่ยเห็นไหม คือ ID ผมมันเป็นอะไรวะไม่ได้แต่ข้างตู้ หน้าตู้ไม่ออกเลย เนี่ยคุณดูดิข้างตู้เนี่ยออกอันนี้ไปแล้วนะคูลเลอร์ ใช่ไหมตัวนี้ โกคูนี่ยังไม่ออกอันนี้ยังไม่ออกเฮ้ยแต่แบ็คมันอยู่ข้างตู้ของ ตัวนี้ไม่ใช่เหรอหรือมันแอบอยู่ เอ้ยไม่ใช่แบ็คซามัส มันเป็นข้างตู้ของตู้ทั้งแต่ทำไมมันออกตู้โกฮังวะหรือมันแอบ แหละไปอีก50นะครับ แล้วก็50สุดท้ายเนาะ ก่อนรอบฟรีก็พอละเอ้ยอันนี้การันตีฟีเจอร์หรือเปล่าเวจิโตะ โอ้โหธรรมดาว่ะ การันตีตัวฟีเจอร์นะครับ ไม่รู้ตัวอะไร ตัวนี้แหละมั้งLR โหตัวนี้แหละ ชัดเลยเฮ้ยบูด้วยนี่ข้างตู้ครบยังวะเนี่ย ยังไม่มีนะซุปเปอร์บู ไอโกคูน่าจะตัวแถมนะ ผมว่าน่าจะเป็นบูแหละ นี่แต่ LR ถือว่าออกเยอะนะถ้าถามว่าเฉพาะ LR เนี่ยผมไม่เกลือ แต่ถ้าถามว่า เฮ้ยตัวนี้ผมยังไม่มีแต่ถ้าถามว่าตัวหน้าตู้เนี่ย ไม่ออกเลยนะ แต่ว่าอันนี้ผมยังไม่มีนะบูตัวนี้ก็เก่งอยู่ แต่หน้าตู้แม่งไม่มา ให้กูเลยวะ อ่ะ50สุดท้ายนะครับแล้วผมก็ ลาก่อนตู้ทางเราคงไม่ได้เจอกันนะ คงไม่เปิด คงเก็บเพชรรอโกคู4ละอ่ะไปครับ50สุดท้ายก่อนรอบฟรี เฮ้ย มาคนเดียวเลยเหรอเฮ้ยแต่แปลงเป็นเบจิโตะว่ะ ฟิวชั่นเป็นบู ไม่บูด้วย เฮ้ยแต่มันแปลงร่างบ่อยนะเนี่ย แปลงร่างบ่อย เพราะฉะนั้นขอโกฮังได้ละ โกฮังต้องมาละ โกฮังมาจริงด้วย <laughs> ไม่ใช่ตัวนี้ ไม่เอาตัวนี้สิ เอาหน้าตู้สิ โอ้ น่าจะจานเนมบ้าแหละแม่ง เนี่ยผมได้แต่หน้าไอ้ผมได้แต่ ตัวหลังตู้เนี่ย ตัวผมได้แต่ข้างตู้เนี่ยโอ้โหแม่งเซ็งว่ะ นะครับ อ่ะรอบฟรีจาเนมบ้าเดี๋ยวไปเปิดเส้นทาง ตัวนี้ผมยังไม่มีนะ ยังไม่มี ได้มาก็โอเคนะครับ ตัวนี้เนี่ย อ่ะรอบฟรีละ ไม่ออกจริงดิพี่ โกฮัง ไม่มาจริงดิ มาหน่อยไหม มาหน่อย เนี่ยผมชอบอาร์ตมันดูดิ มีพิโกโลกับโกคูอ่ะ มันคือท่าไม่ตายนะครับ ก็เลยชอบ เท่ดี มาสุดท้ายแล้ว เราจะไม่ได้เจอกันแล้วนะ มาหน่อย ท้องฟ้าธรรมดา เวจิต้ามาฟิวชั่นมาเนี่ย รอบมาเนี่ย ไม่ฟิว เอ้ย ฟิวอ่ะ เป็นบู เฮ้ย แต่มันรวมร่างบ่อยมากเลยนะ ผมแต่ได้ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย หน้าตู้มาสุดท้ายแล้ว จบสวยๆ จบสวยๆ ยัง จบสวยๆ ยัง โอ้โห LR ตัวนี้แหละ จบไม่สวยแล้วว่ะ <laughs> หมดแล้วนะครับ โอเคก็ ประมาณนี้นะ ยังไม่มีนะครับ เก่าเหลือเกินใช่ไหมตัวเนี้ย ตัวเก่ามากเลยนะ ก็ ยังไม่มีผมก็คงไม่ได้เปิดตู้ทั้งแล้วนะครับ ผมไม่ได้เปิดตู้ทั้งเดี๋ยวเก็บของก่อน นะ เก็บของแป๊บหนึ่ง อุ้ยเหรียญฟ้าไอเหรียญเขียวเพียบ นะครับ ตู้ทั้งคงไม่ได้เปิดนะครับ เจอกันอีกทีก็ ตู้โกคู4เลยแล้วกันนะ ผมคงไม่เปิดตู้ทั้งนะ เฮ้ยเซ็ง ไม่ออก นะครับ โกหังก็ ประมาณนี้นะ ผมเปิดหน้าตู้ไม่ออกอีกแล้วนะ โอ้โห แต่ข้างตู้นี่มาเพียบเลยนะครับ เหมือนจะครบเลยด้วยมั้งนะ เหมือนจะครบเลยด้วยนะ ก็ ใครสุ่มไปนะครับโวาย part นี้นะไม่ว่าจะสุ่มตู้ทั้งหรือสุ่มตู้โกฮังก็เปิดออกไม่ออก คอมเมนต์ไว้ได้ เดี๋ยวผมจะไปกดหัวใจให้นะ ส่วนของผมนี่เจอกันอีกทีโกคู4ซึ่งก็ไม่รู้ว่ากูจะเปิดออกหรือเปล่าเหมือนกันนะครับ โอเคก็แต่ละคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะขอบคุณคนที่รับชมมาด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ